การโตขึ้นของพรรคเพื่อไทยนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกวิเคราะห์ว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะแบบแลนสไลด์250ที่นั่งขึ้นมาเช่นยุคนารีขี่ม้าขาวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรการปฏิวัติรัฐประหารจะกลับมาอีกไหมชื่อของคุณเศรษฐานะคะก็ถูก on focus ว่าจะมาเป็นนายกในส่วนของพรรคเพื่อไทยได้แรงสนับสนุนมาจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นั่นเองนะคะที่เรียกกันว่าบ้านแจ้งหรือว่าบ้านแจ้งวัฒนะในการสนับสนุนดันคุณเศรษฐาขึ้นมาเพราะว่าคุณเศรษฐาก็มีความใกล้ชิดกับคุณยิ่งลักษณ์มานั่นเองค่ะในส่วนของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ได้รับแรงหนุนมาจากคุณแม่นะคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์นะคะกับคุณทักษิณชินวัตรคุณพ่อคุณแม่ที่ให้รับการสนับสนุนขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มองว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นสายบ้านจันทร์ส่องหล้าก็กลายเป็นศึกระหว่างบ้านแจ้งกับบ้านจันทร์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครกันแน่การที่ร้อยเอกธรรมนัสจะหากกลับไปพรรคเพื่อไทยจริงๆเนี่ยก็จะเกิดการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะการดีลข้ามขั้วระหว่างขั้ววงสุวรรณของพลเอกประวิตรกับขั้วคุณทักษิณนั่นเองพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะคะถือว่าถูก on focus มากเพราะว่าในการปฏิวัติที่ผ่านๆมานะคะกองทัพบกถือว่าเป็น key man หลักในฐานะกองทัพหรือเหล่าทัพที่คุมกำลังมากที่สุดนะคะซึ่งพลเอกณรงค์พันธ์ก็ตอบล่าสุดว่า ในหัวของผมนะคะก็ชี้มาที่ศีรษะตัวเองนะคะว่ามีแต่ประชาชน มากันสัปดาห์แรกนะคะของรายการคุยฟ้าผ่านะคะที่ผ่านมานะคะเราจัดพอดแคสต์การเมืองทาง SPACEBAR นะคะแต่ในวันนี้เรามาเริ่มกันในรายการคุยฟ้าผ่าถามว่าทำไมถึงชื่อว่าคุยฟ้าผ่านะคะต้องอธิบายเลยว่าปรากฏการณ์ทางการเมืองนะคะหลายครั้งนะคะก็สร้างแรงแผ่นดินไหวสร้างความสั่นสะเทือนเป็นอย่างมากนะคะและก็มักจะมีคำคำหนึ่งที่ถูกใช้ในทางการเมืองนะคะนั่นก็คือคำว่าฟ้าผ่าเช่นปลดฟ้าผ่าฟ้าผ่าเหตุการณ์ฟ้าผ่าบุคคลหรืออะไรต่างๆจึงเป็นที่มาของชื่อรายการของเรานะคะและที่สำคัญก็คือด้วยความเข้มข้นนี่แหละค่ะจึงทำให้รายการของเรานั้นจะคุยแต่เรื่องฟ้าผ่ากันเลยทีเดียวค่ะมาสัปดาห์นี้บอกเลยว่าต้องขอเริ่มกันในเรื่องของกระแสข่าวปฏิวัติรัฐประหารนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีการมองว่าทหารเนี่ยจะออกมาขยับหรือเปล่าเพราะมีรัฐมนตรีบางคนในครม.นะคะออกมาพูดทำนองว่าจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นถ้ายังมีความวุ่นวายกลายเป็นมีการไปตีความว่าทหารจะออกมาทำอะไรหรือไม่นะคะซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะถือเป็นครั้งแรกของผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดใหม่นะคะก็เป็นรุ่นเตรียมทหาร 22 นะคะที่ขึ้นมาคุม 4 เหล่าทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและตำรวจนะคะและที่สำคัญนะคะในส่วนของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะยังคงเป็นเตรียมทหาร 21 นะคะนั่นคือพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ค่ะ แน่นอนว่าการที่เตรียมทหารเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะคะก็ถูก on focus ว่าจะซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีตหรือไม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การปฏิวัติปี 2549 นะคะที่ยุคนั้นเนี่ยเตรียมทหารส่วนใหญ่นะคะที่คุมกองทัพคือเตรียมทหารรุ่น 6 นั่นเองค่ะหรือแม้แต่เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ย้อนไปประมาณ30 ปีก่อนเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 2535 หรือ ผลพวงจากเหตุการณ์รัฐประหารปี 2534 นะคะซึ่งในยุคนั้นก็จะเป็นยุคของจปร.5 นั่นเองค่ะทำให้มีการ on focus และร้อยเรียงต่อจิ๊กซอว์ว่าจะซ้ำรอยอดีตหรือไม่นะคะซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าทหารนะคะยังคงทำตามหน้าที่ของตัวเองโดยไม่ต้องให้ใครมาสั่งนะคะซึ่งเป็นไปตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการจัดหน่วยราชการของกระทรวงกลาโหมนะคะแล้วก็การจัดหน่วยงานต่างๆของกองทัพที่มีหน้าที่ของตัวเองตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะคะซึ่งพลเอกเฉลิมพลนะคะก็ชี้แจงเช่นนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อ2ปีก่อนที่ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั่นเองค่ะแน่นอนว่าก็เป็นคำตอบเดิมที่กองทัพนั้นยังคงยึดมั่นการทำตามรัฐธรรมนูญนะคะทำหน้าที่ของตัวเองค่ะในส่วนของผู้บัญชาการทหารบกนะคะพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะคะถือว่าถูก on focus มากเพราะว่าในการปฏิวัติที่ผ่านๆมานะคะกองทัพบกถือว่าเป็น key man หลักในฐานะกองทัพหรือเหล่าทัพที่คุมกำลังมากที่สุดนะคะซึ่งพลเอกณรงค์พันธ์ก็ตอบล่าสุดว่า ในหัวของผมนะคะก็ชี้มาที่ศีรษะตัวเองนะคะว่ามีแต่ประชาชนให้มองประชาชนเป็นหลักแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์การช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นจุดยืนของพลเอกณรงค์พันธ์ก็คือว่าไม่ได้คิดเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารนะคะและหากย้อนไปเมื่อประมาณ2ปีก่อนที่พลเอกณรงค์พันธ์ขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ครั้งแรกนะคะก็ย้ำนะคะว่าขอให้ทุกคนนะคะทำเงื่อนไขการปฏิวัติรัฐประหารให้เป็นศูนย์นะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าตอนนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเกิดปฏิวัติรัฐประหารยังคงเป็นศูนย์นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบของพลเอกณรงค์พันธ์เมื่อ2ปีก่อนนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าเหตุการณ์2ปีที่ผ่านมาการเมืองก็มีความเคลื่อนไหวเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะการเมืองภาคประชาชนบนท้องถนนประเด็นในการเรียกร้องที่เพิ่มยกระดับเพดานสูงขึ้นแล้วก็ภาพรวมบริบททางการเมืองที่เปลี่ยนไปนะคะในโดยเฉพาะขั้วอำนาจ3ป.ที่อยู่ในช่วงขาลงแล้วนั่นเองค่ะก็ทำให้กระแสข่าวการปฏิวัติรัฐประหารถูกปลุกขึ้นมาค่ะแน่นอนว่าการโตขึ้นของพรรคเพื่อไทยนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกวิเคราะห์ว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะแบบแลนสไลด์250ที่นั่งขึ้นมาเช่นยุคนารีขี่ม้าขาวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรการปฏิวัติรัฐประหารจะกลับมาอีกไหมนะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ถูกพูดเป็นอย่างมากนะคะแน่นอนว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ซ้ำรอยกันมาแล้วในอดีตว่าจะเป็นยุคคุณทักษิณนะคะแล้วก็มายุคคุณยิ่งลักษณ์เหมือนหนังพล็อตเรื่องเดียวกันนะคะคำถามเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารจึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะกระแสของพรรคเพื่อไทยก็กลับมานะคะหลังจากที่เริ่มจากต้นปีก่อนเลยนะคะที่มีการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่นะคะก็ทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมายึดพื้นที่คืนจากพรรคพลังประชารัฐได้นะคะเลือกตั้งในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าอันนี้ก็เป็นกระแสคุณชัชชาติ fever แต่เก้าอี้สก50เก้าอี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ไปถึง20เก้าอี้เลยทีเดียวนะคะและในการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดกาฬสินธุ์นายกอบจ.นะคะก็ พรรคเพื่อไทยชนะเช่นเดียวกันและการเลือกตั้งนายกอบจ101พรรคเพื่อไทยก็ชนะอีกนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นเพียงสนามท้องถิ่นนะคะต้องมาดูกันว่าในสนามระดับชาติเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าแต่เขาก็มองกันว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นชนะเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกแรงขับหนึ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยฮึกเหิมมันก็สะท้อนว่าแบรนด์ทักษิณยังขายได้ตัวคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ยก็ขายได้เป็นกระแส fever อะไรต่างๆนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเกิดความฮึกเหิมทางการเมืองขึ้นมานั่นเองค่ะแต่ในสถานการณ์เช่นนี้นะคะพรรคเพื่อไทยก็ต้องรีบจัดวางกระบวนพลทัพนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งสสพรรคเพื่อไทยขึ้นมานะคะโดยมีระดับแกนนำก็มาเป็นแกนในการทำศูนย์นี้นะคะซึ่งเป็นที่น่าสนใจว่าชื่อหนึ่งนะคะที่มีการพูดถึงก็คือชื่อของคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรซึ่งที่ผ่านมานะคะเราก็จะทราบกันดีนะคะว่าคุณโอ๊คเนี่ยนะคะก็ทำการเมืองแบบหลังบ้านช่วยทำสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไม่ได้ออกตัวแรงอย่างเป็นทางการนะคะแต่การที่คุณโอ๊คพานทองแท้มามีตำแหน่งเช่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าตระกูลชินวัตรก็สู้ไม่ถอยเช่นเดียวกันก็เลยมีคำเปรยที่ว่ามีหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแล้วก็ต้องมีที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนั่นก็คือคุณโอ๊คพานทองแท้นั่นเองค่ะแน่นอนว่าการมาของชื่อคุณโอ๊คเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความแปลกประหลาดให้กับคนในพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่นะคะแต่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นหมุดหมายว่างานนี้คุณทักษิณก็เอาจริงเอาจังกับเกมนี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะแน่นอนว่าการที่คุณโอ๊คเข้ามาคุมทัพพรรคด้วยเนี่ยก็ทำให้องคาพยพของพรรคเพื่อไทยนะก็เกิดความฮึกเหิมเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นการห้ามเลือดไม่ให้ไหลด้วยนั่นเองค่ะแต่กระนั้นนะคะในพรรคเพื่อไทยก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวสำคัญนะคะนั่นคือการหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยชื่อก็มีออกมาหลายชื่อนะคะแต่ชื่อที่ถูก on focus เนี่ยมีอยู่2ชื่อด้วยกันนั่นคือชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารกับชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินบิ๊กบอสแสนสิรินั่นเองค่ะที่ถูก on focus ในขณะนี้ซึ่งชื่อของคุณเศรษฐานะคะก็ถูก on focus ว่าจะมาเป็นนายกในส่วนของพรรคเพื่อไทยได้แรงสนับสนุนมาจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นั่นเองนะคะที่เรียกกันว่าบ้านแจ้งหรือว่าบ้านแจ้งวัฒนะในการสนับสนุนดันคุณเศรษฐาขึ้นมาเพราะว่าคุณเศรษฐาก็มีความใกล้ชิดกับคุณยิ่งลักษณ์มานั่นเองค่ะในส่วนของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ได้รับแรงหนุนมาจากคุณแม่นะคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์นะคะกับคุณทักษิณชินวัตรคุณพ่อคุณแม่ที่ให้รับการสนับสนุนขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มองว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นสายบ้านจันทร์ส่องหล้าก็กลายเป็นศึกระหว่างบ้านแจ้งกับบ้านจันทร์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครกันแน่นักข่าวในสัปดาห์ที่ผ่านมามีโอกาสได้ถามคุณอุ๊งอิ๊งนะคะว่าชื่อของคุณเศรษฐาเนี่ยมีที่มาที่ไปมีความเป็นไปได้ไหมนะคะซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามเรื่องนี้นะคะคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกเพียงว่า ว่าอย่าไประบุชื่อตัวบุคคลแต่ขอให้คนที่พร้อมมาเป็นนั่นเองค่ะก็ไม่ได้ปิดประตูแล้วก็ไม่ได้ยอมรับในสิ่งชื่อของคุณเศรษฐานั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็น movement ที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยที่เกิดขึ้นค่ะแต่ก็มี movement สำคัญที่เป็นรอยต่อทางการเมืองเกิดขึ้นอีกนะคะนั่นก็คือกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะที่ล่าสุดนะคะพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะได้มีการจัดกระบวนทัพกรรมการบริหารพรรคใหม่นะคะหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสได้ลาออกจากหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเพื่อเป็นการเปิดทางให้มีการจัดตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ซึ่งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะเป็นที่น่าสังเกตว่าไม่มีสสหรือชื่อร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลยแม้แต่คนเดียวนะคะทำให้มีการมองกันว่าเป็นการเปิดทางเพื่อนำมาสู่การที่ให้สสย้ายพรรคหรือไม่ซึ่งก็มีการมองกันว่าตอนนี้พรรคของผู้กองเนี่ยเหมือนผึ้งแตกรังถามว่าทำไมผึ้งแตกรังคือสสก็จะย้ายไปซบพรรคอื่นซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีพรรคภูมิใจไทย3คนที่จะย้ายไปซบภูมิใจไทยแล้วก็จะมีกลับบ้านพลังประชารัฐบ้านหลังเดิมอีก1คนส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็มองกันว่าเป็นครอบครัวร้อยเอกธรรมนัสจะย้ายไปพรรคไหนกันแน่ซึ่งกระแสข่าวที่มาแรงมากก็คือร้อยเอกธรรมนัสจะมาร่วมทัพพรรคเพื่อไทยหรือไม่แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะย้อนอดีตไปร้อยเอกธรรมนัสก็เติบโตมากับขั้วพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสนะคะออกจากกองทัพนะคะก็มาทำงานสู่สนามการเมืองเมื่อประมาณ20ปีก่อนนะคะช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุครัฐบาลไทยรักไทยโดยได้รับการชักชวนมีสะพานเชื่อมก็คือเสี่ยไอซ์พลเอกไตรรงค์อินทรทัตนะคะซึ่งทั้งร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกไตรรงค์เนี่ยก็เป็นพี่น้องกันซึ่งเสี่ยไอซ์เนี่ยเป็นพี่ที่ร้อยเอกธรรมนัสให้ความเคารพอย่างมากแล้วก็เติบโตมาในวงการผู้กว้างขวางเหมือนกันอ่ะเมื่อเสี่ยไอซ์มาอยู่กับพรรคไทยรักไทยในยุคนั้นก็ดึงร้อยเอกธรรมนัสมาช่วยงานด้วยมาทำงานทางการเมืองด้วยนะคะซึ่งร้อยเอกธรรมนัสในช่วงที่อยู่ไทยรักไทยยุคแรกเนี่ยก็ดูแลในพื้นที่กทมนะคะ หากถามว่าเสี่ยไอซ์ทำไมถึงมาอยู่พรรคไทยรักไทยได้ก็คำตอบก็คือเสี่ยไอซ์เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร10รุ่นเดียวกับคุณทักษิณนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นการเป็น story ของร้อยเอกธรรมนัสในอดีตว่าอ่ะก็เคยอยู่กับคู่คุณทักษิณมาก่อนอยู่กับเสี่ยไอซ์มาก่อนอยู่พรรคไทยรักไทยเรื่อยมาจนถึงพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยร้อยเอกธรรมนัสทำการเมืองหลังม่านมาตลอดและร้อยเอกธรรมนัสก็ทำการเมืองในพื้นที่ภาคเหนือเช่นเดียวกันเพราะร้อยเอกธรรมนัสอยู่ในจังหวัดพะเยาบ้านเกิดนั่นเองซึ่งจุดนี้เองก็ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสรู้จักกับเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือให้กับพรรคเพื่อไทยดังนั้นการที่ร้อยเอกธรรมนัสจะกลับบ้านพรรคเพื่อไทยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ก็ต้องดูที่รายละเอียดว่าพรรคเพื่อไทยจะมีการคุยกับร้อยเอกธรรมนัสอย่างไรเพราะว่าในการสับหว่างวางเก้าอี้ขุนพลในการลงสู้สนามการเมืองเพราะพรรคเพื่อไทยก็มีการวางขุนพลพื้นที่ภาคเหนือในการลงสมัครสสแล้วเช่นเดียวกัน หากไปดูในพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะเราจะพบว่าสสที่มาอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสสบ้านใหญ่เป็นสสเขตซึ่งส่วนใหญ่นี่ก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือเป็นหลักก็เป็นสสที่จะต้องชูแบรนด์ความเป็น ทางฝั่งเพื่อไทยชูแบนความไม่เอารัฐบาลก็จะได้คะแนนเสียงมาเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสก็คงจะต้องรู้ดีว่าหากชูแบน3ป.เนี่ยโอกาสจะไปได้ในพื้นที่ภาคเหนือก็ยากพอสมควรเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องราวที่มีการพูดถึงว่าร้อยเอกธรรมนัสโอกาสที่จะไปซบพรรคพลังประชารัฐนั้นก็จะน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยหากร้อยเอกธรรมนัสจะกลับไปยังพรรคพลังประชารัฐได้ในกรณีนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการมองว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่พรรคพลังประชารัฐต่อไปหรือไม่หรือหากกลับไปเนี่ยคนที่เป็นขั้วตรงข้ามกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยที่เคยตีกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยจะยอมรับไหมจะมีการสร้างปราการป้องกันร้อยเอกธรรมนัสกลับมาหรือไม่แล้วร้อยเอกธรรมนัสจะให้เหตุผลอย่างไรในการกลับไปบ้านหลังเดิมนะคะแน่นอนว่าการที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะกลับมาพรรคเพื่อไทยจึงมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าและล่าสุดในการประชุมครม.ในวันอังคารที่ผ่านมานะคะก็มีสัญญาณระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเกิดขึ้นในช่วงหลังประชุมครม.นะคะที่พลเอกประวิตรกำลังคุยกับรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐอยู่พลเอกประยุทธ์ก็ได้เดินมาทางข้างหลังแล้วก็ได้กอดพลเอกประวิตรพร้อมกับระบุว่าจะต้องยังไงก็ไม่ไปไหนหรอกไงก็มีเรื่องให้ง้อกันอยู่ทุกวันนะคะคำว่าไม่ไปไหนหรอกมีเรื่องให้ง้ออยู่ทุกวันก็คืออย่างที่เราเล่ากันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่า3ป.บูรพาพยัคฆ์กำลังอยู่ในช่วงระส่ำระสายพี่น้อง3ป.มีการเขย่าเก้าอี้กันเองในการจะเอาเก้าอี้รัฐมนตรีมหาดไทยให้พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมและพลเอกประยุทธ์เหลือเพียงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือมีกระแสข่าวถึงขั้นที่ว่าจะปลดพลเอกประวิตรออกจากครม.เลยทีเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ในเวลานี้พลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณที่จะปรับครม.ใดๆออกมาแม้ทางฝั่งพรรคประชาธิปัตย์จะเรียกร้องขอให้มีการปรับครม.ในส่วนของทดแทนเก้าอี้คุณนิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ลาออกไปต่อสู้คดีทางกฎหมายอยู่ทำให้เก้าอี้ของพรรคประชาธิปัตย์ว่างลงในฝั่งคุณอนุทินก็ยืนยันแล้วว่าไม่ขอปรับครม.ในครั้งนี้ก็ขอจะอยู่นิ่งในที่ตั้งของตัวเองนั่นเองค่ะแน่นอนว่าก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ว่าจะเลือกปรับเก้าอี้ครม.ในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เก้าอี้เดียวหรือไม่หรือจะปรับเก้าอี้อื่นไปพร้อมๆกันเลยเพื่อเตรียมพร้อมศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านั่นเองค่ะแน่นอนว่าสถานการณ์ช่วงพี่น้อง3ป.ละสัมละสายเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็มีกระแสข่าวทำนองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะออกจากพรรคพลังประชารัฐไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติไปเป็นแคนดิเดตนายกให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคที่ถูกมองว่าเป็นพรรคสำรองให้กับพลเอกประยุทธ์ในทางการเมืองล่าสุดในลักษณะท่าทีของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเช่นนี้เนี่ยก็สะท้อนว่าพี่น้องสองปอก็พยายามที่จะจูนกันกลับมาเพื่อคุยกันให้ลงตัวแน่นอนว่าในห้วงเวลานี้เนี่ยการเมืองยังไม่นิ่งและการตัดสินใจขององคาพยพต่างๆเนี่ยยังไม่สามารถตัดสินใจได้แบบเด็ดขาดหรือสะเด็ดน้ำเพราะว่าพี่น้องสามปอยังคุยกันไม่เสร็จสิ้นยังไม่จบนะคะว่าจะวางอนาคตวางแผนตัวเองทางการเมืองอย่างไรต่อไปก็ทำให้หมากการเมืองยังขยับมากไม่ได้ในฝั่งของร้อยเอกธรรมนัสก็ยังไม่ออกมาเคลียร์คัดชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกเดินกับพรรคเพื่อไทยหรือว่าจะกลับมาบ้านเดิมพรรคพลังประชารัฐแต่แนวโน้มที่จะไปยังพรรคเพื่อไทยก็สูงกว่าพรรคพลังประชารัฐนั่นเองค่ะด้วย connection ด้วยแนวโน้มต่างๆแล้วก็ด้วยภูมิหลังอดีตและที่สำคัญการที่ร้อยเอกธรรมนัสจะหากกลับไปพรรคเพื่อไทยจริงๆเนี่ยก็จะเกิดการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะการดีลข้ามขั้วระหว่างขั้ววงสุวรรณของพลเอกประวิตรกับขั้วคุณทักษิณนั่นเองเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหากดูท่าทีของคุณทักษิณกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็เป็นท่าทีที่มีไมตรีที่ดีต่อกันหลังจากที่คุณทักษิณพูดถึงร้อยเอกธรรมนัสในคลับเฮาส์มาเมื่อปีที่แล้วก็มีไมตรีเกาะต่อกันร้อยเอกธรรมนัสก็รู้จักมักคุ้นกับคนในพรรคเพื่อไทยเขาเป็นพรรคที่ตัวเองเคยอยู่มาก่อนนั่นเองค่ะนักการเมืองก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วและพรรคพลังประชารัฐเองก็ตอนนี้สถานการณ์ในพรรคพลังประชารัฐเองเรียกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยก็ให้ทหารคนใกล้ชิดเนี่ยไปตามไล่เช็คเลยว่าใครจะส่งสัญญาณย้ายไปพรรคไหนหรือไม่แม้แต่ตัวพลเอกประวิตรเองก็ตามไล่เช็คบ้านใหญ่หมดว่าใครจะย้ายไปพรรคไหนหรือไม่เพื่อทำการห้ามเลือดไม่ให้ไหลออกอย่างที่เราบอกกันนะคะว่าการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ไปต่อ2ปีเนี่ย อีกทางหนึ่งเนี่ยก็ทำให้พรรคพลังประชารัฐเลือดไหลเพราะว่าชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยขายยากในทางการเมืองมากกว่า4ไม่เหมือน4ปีที่แล้วที่มีกระแส fever เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ชื่อเนี่ยขายได้ยากมากขึ้นบ้านใหญ่เวลาจะเอาชื่อพลเอกประยุทธ์ไปขายต่างจังหวัดก็ขายได้ยากกว่าในอดีตอีกทั้งก็มีการมองว่าหากพลเอกประยุทธ์เลือกไปต่อทางการเมืองเนี่ยบ้านใหญ่เนี่ยจะสู้ต่ออย่างไรในทางการเมืองจะเป็นเกมการหาเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการระดมทรัพยากรสรรพกำลังอะไรต่างๆก็มีการพูดทำนองว่าหรือสุดท้ายแล้วจะต้องให้พลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นตัวนำในการที่จะดึงบ้านใหญ่กลับมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐต่อไปแน่นอนว่าพี่น้อง2ป.ยังเคลียร์กันไม่จบก็ทำให้บ้านใหญ่ต่างๆยังตัดสินใจลำบากเพราะล่าสุดเนี่ยมีการมองว่าบ้านใหญ่หลายบ้านที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐนะคะก็จะออกจากพรรคไปอยู่พรรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยหรือกลับไปพรรคเพื่อไทยซึ่งหากเราดูรายชื่อสสหรือแกนนำพรรคพลังประชารัฐเราก็จะดูภูมิหลังออกว่าหลายคนก็เติบโตมาจากพรรคไทยรักไทยแล้วเติบโตมาจากพรรคเพื่อไทยนะคะ ปรากฏการณ์เช่นนี้เนี่ยจึงทำให้มีการมองว่าโอกาสที่สสพรรคพลังประชารัฐจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรหรือแม้แต่แกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อก็ไม่ปิดประตูไม่ปิดช่องไม่ปฏิเสธการกลับมาพร้อมกล่าวทำนองว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นทางการเมืองเพราะว่าฝนยังไม่ตกก็อย่าเพิ่งไปกางร่มหรือทำนองว่าหากได้รับคนเก่งๆก็ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้กลับมาในการทำการเมืองร่วมกันกับพรรคเพื่อไทยแต่กระนั้นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยเขาก็มองกันว่าหากจะเอาพรรคที่เคยทำงานร่วมกับเป็นเผด็จการไม่เป็นประชาธิปไตยมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยจะเสียอุดมการณ์พรรคเพื่อไทยหรือไม่นั่นเองค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องขายอุดมการณ์ทางความคิดไม่เอา3ป.ไม่เอาเผด็จการเป็นประชาธิปไตยแต่อีกแง่หนึ่งพรรคเพื่อไทยก็ต้องมีคะแนนจากบ้านใหญ่ในแต่ละพื้นที่ที่จะดึงคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยเพื่อสร้างความแลนสไลด์แน่นอนว่าในเวลานี้พรรคเพื่อไทยก็ต้องจัดวางทัพทั้งเกมการสร้างกระแสแล้วก็เกมวางขุนพลในพื้นที่ต่างๆควบคู่กันไปเพราะทางการเมืองเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของกระแสแล้วก็เรื่องของ ทรัพยากรกระสุนดินปืนอะไรต่างๆอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำการเมืองของแต่ละพรรคการเมืองค่ะนะคะทำให้ปรากฏการณ์ในการโยกย้ายพรรคก็จะยิ่งหนาหูหนาตาเป็นขามากขึ้นในช่วงปลายปีนี้เพราะก็จะยิ่งนับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้งนั่นเองค่ะแน่นอนว่าปรากฏการณ์เช่นนี้นะคะก็ทำให้แต่ละพรรคการเมืองนะคะเริ่มที่จะขยับเนื้อขยับตัวมากขึ้นโดยเฉพาะพรรคที่สถาปนาตัวเป็นขั้วที่3นะคะที่มองว่าตัวเองเป็นกลางไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดพร้อมไปกับทุกขั้วทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคสร้างอนาคตไทยของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์และขั้วสี่กุมารเดิมที่เคยอยู่กับพรรคพลังประชารัฐมาก่อนนั่นก็คือคุณอุตตมะสาวนายนแล้วก็คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ค่ะและอีกพรรคหนึ่งนะคะนั่นก็คือพรรคของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยนะคะที่ต่อก่อนหน้านี้มีการมองกันว่าพรรคของคุณหญิงหน่อยกับพรรคของอาจารย์สมคิดเนี่ยจะมาจับมือทางการเมืองหรือไม่แต่ก็มีข่าวกันว่าทั้งสองพรรคนี้ก็คุยกันมาหลายรอบนะคะแต่ก็ไม่ลงตัวนะคะก็กลายเป็นว่าก็ยังไม่มาจับมือกันทำการเมืองร่วมกันนะคะในส่วนของคุณกรณ์จาติกาวนิชอดีตหัวหน้าพรรคกล้าก็ไปจับมือกับคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนานั่นเองค่ะแต่ในส่วนของคุณกรณ์นี่มีการมองว่าด้วยกระแสการเมืองต่างๆด้วยแรงบีบด้วยกติกาการเลือกตั้งแล้วก็เรื่องของการระดมทรัพยากรต่างๆก็เป็นอีกแรงบีบนึงที่ทำให้คุณกรณ์เนี่ยต้องไปเจรจาพูดคุยกับคุณสุวัจน์เพื่อเสริมพลังร่วมกันเพราะว่าในส่วนของพรรคคุณกรณ์เนี่ยก็จะมีความแข็งต่างกันอย่างที่เรารู้กันก็คือคุณกรณ์เนี่ยแข็งในเรื่องเศรษฐกิจเป็นพรรคที่เป็นมือเศรษฐกิจคุณกรณ์คุณสุวัจน์นะคะขออภัยค่ะคุณสุวัจน์ก็จะแข็งแรงในเรื่องของความเป็นบ้านใหญ่ความเป็นการเมืองเก่าเกมก็ต้องมาประสานหลอมรวมกันแต่ในส่วนของคุณสมคิดกับของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยแน่นอนว่าแต่ละฝั่งเนี่ยในฝั่งของคุณสมคิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยภาพของพรรคเนี่ยถูกมองว่าในลักษณะของพรรคเทคโนแครตมีนักคิดมีนักปฏิบัติอะไรอยู่แต่ว่าไม่มีสสบ้านใหญ่ในมือในฝั่งของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยดูเหมือนว่าจะกลมกล่อมกว่าเพื่อนเพราะว่ามีทั้งสสบ้านใหญ่ที่มาอยู่ด้วยเพราะว่าคุณหญิงสุดารัตน์เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยมาก่อนก็มีสสจากพรรคเพื่อไทยตามคุณหญิงหน่อยมาอีกทั้งคุณหญิงหน่อยเองก็พยายามจะสร้างแบรนด์ความเป็นพรรคเทคโนแครตเพิ่มขึ้นมาในการเป็นพรรคที่คิดแล้วก็นำมาปฏิบัติมากขึ้นแน่นอนว่าแต่ละพรรคการเมืองก็มีจุดแข็งแล้วก็จุดที่ยังไม่เข้มแข็งเนี่ยแตกต่างสลับฟันปลากันไปก็ทำให้พรรคขั้วที่3ถูกจับตามองเช่นเดียวกันค่ะแน่นอนว่าพรรคขั้วที่3ในเวลานี้เนี่ยในส่วนของสสุดารัตน์กับสสมคิดก็ยังไม่มาผนวกเป็นก้อนเดียวกันนะคะในเวลานี้จากที่ได้ไปติดตามมาล่าสุดค่ะทำให้การเมืองในเวลานี้นะคะถือว่าก็จะเปลี่ยนแปลงเร็วสัปดาห์ต่อสัปดาห์วันต่อวันเช้าอย่างเย็นอย่างดังนั้นการติดตามทางการเมืองนะคะต้องติดตามอย่าได้กระพริบตาเลยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของระบอบ3ป.และเป็นช่วงใกล้ถึงเวลาจุดเปลี่ยนประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าแน่นอนค่ะโดยเฉพาะทั้งวงการทหารและวงการนักการเมืองที่ต้องติดตามอย่างคู่ขนานเพราะในฝั่งวงการทหารก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ประเทศอย่างใกล้ชิดในฝั่งนักการเมืองก็วางขุนพลจัดระดมพลเพื่อช่วงชิงนำมาสู่ชัยชนะดังนั้นปี 2566 จะเป็นปีที่ประเทศไทยจะมี on focus ที่สำคัญและจะถูกจับตาจากต่างประเทศอีกที่สำคัญนะคะก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่คนประเทศเรานั้นอย่าได้กระพริบตาเลยทีเดียวค่ะ
Space Bar Podcast.